นี่กับปะได้แต่ยางเหรอวะ ปะใจไผบ่ได้ดอกนี่สโลแกนก้องล้อซิ่งชลบุรีครับวันนี้ผมจะพามาดูรถ mobile service ปะยางนอกสถานที่นะครับนี่ก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับปกติใช่ไหมเขามีแต่รถเครื่องเสียงใช่ไหมหน่วยหนึ่งหน่วยสองแต่วันนี้รถก้องล้อซิ่งชลบุรีหน่วยหนึ่งหน่วยสองนะปะยางนะ <laughs> ดูดูเห็นได้เลย ดูหน่อยตากล้องนะอ่า คันนี้เป็นคันที่สองของร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะเออคันนั้นคันแรกนะสำหรับหน่วยที่สองของร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับเนี่ยทำมาตอบโจทย์ลูกค้าที่อยากจะเปิดร้านนะครับนะไม่ว่าจะเป็นทำงานประจำอยู่หรือมีร้านยางอยู่แล้วก็ก็ดีนะครับอันนี้มารีวิวรถนะครับนี่รถเป็น มิตซูนะครับบิชิไททันหัวเดียวครับปีสองพันสิบสอง
Wow.
เครื่องยนต์ดีเซลนะครับโอ้โหแบบเครื่องเครื่องยนต์สวยมากทุกคนก่อนจะไปดูอ่าอย่างอื่นนะเรามาดูเครื่องยนต์ก่อนดีกว่านะเพราะว่าหัวใจหลักในการออกไป service เนี่ยถ้าถ้าเกิดเครื่องยนต์ไม่ดีเนี่ยบอกเลยว่า ออกไปนี่ลำบากนะครับทุกคนนะเออเนี่ยแบบของผมนี่คือรีวิวสดๆให้ดูเลยนะครับว่ายังไม่มีการอัพอะไรเพิ่มเติมนะครับนี่คือเป็นรถบริษัทนะเราจับมาก็คือสภาพสวยแบบนี้เลยทุกคนนะเครื่องดีสตาร์ททีเดียวครับไม่มีเยิ้มไม่มีไอน้ำไม่มีดันครับทุกคนบอกเลยว่าสวยจริงๆครับนี่คัน เดิมหมดทุกอย่างครับไม่มีชนนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับบอกเลยว่าใครได้ไปคันนี้ก็ถือว่าคุ้มมากนะเออก็
Wow.
ปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีดันไม่มีไอนะครับบอกเลยนะ <coughs> มีแต่คนไอนะ <laughs> นะก็รถตัวนี้ เป็นรถนะครับโอ้โหหลากหลายสีเลยครับจดไว้เผื่อนะ ขาวดำนะ แดงเหลือง น้ำเงินนะครับแต่วันนี้ที่ผมทำค้างไว้อยู่ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยผมจะทำโลโก้ให้ใหม่เลยอันนี้ผมทำเพื่อต่อภาษีนะว่าให้มันมีสีตามที่เขาอ่านี่มานะเดิมทีมันเป็นสติกเกอร์นะมันไม่สวยผมลอกออกใหม่นะทำเป็นโลโก้ของผมถ้าเกิดใครซื้อต่อไปเดี๋ยวผมเปลี่ยนโลโก้ให้เลยนะอ่าเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ารถของเราเนี่ยมันจะแปลกกว่าชาวบ้านเขายังไงนะครับนะถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยดูก้องล้อซิ่งชลบุรีเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่ามันแปลกกว่าเขาตรงไหนเอ่ยนะอ่ะไปดูกันเลยชวับนะฮะ
Wow.
นี่เริ่มจากด้านข้างของเรานะฮะ ของเราเปิดข้างนะยังกับเวทีเลยครับนี่นะเออ ร้องหมอลงหมอลำได้ด้วยครับลูกทุ่งสตริงบอกเลยว่าขึ้นรถก้องล้อซิ่งชลบุรีนี่สนุกสนานแน่นอนครับนี่ <laughs> เห็นไงเห็นไหมเอ่ยโอ้โห ดูดิอ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดรีวิวให้ดูประตูทุกบานเลยทุกคนอ่า เป็นไงเอ่ย สวยใช่ไหมล่ะ อ่าเป็นไงอุปกรณ์ครบครันครับ พร้อมออก mobile service คันนี้นะครับพร้อมจบที่คันนี้เลยไปปะยางตรงไหนจอดปะได้เลยครับอุปกรณ์ครบครันครับ อ่าอยู่บนรถคันนี้เลย อืม อ่าไม่ว่าจะเป็นนะครับไฟบ้านสองระบบนะครับตอนนี้ก็คือเป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับแล้วก็อีกหนึ่งระบบก็คือ ไฟเครื่องปั่นครับสามารถใช้ได้สองระบบเลยสำหรับไฟเลี้ยงคันนี้ทั้งคันนะมีเครื่องถอดยางปั๊มลมโอ้ขนาดใหญ่เลยโอ้ย ร้อนๆอย่างนี้ก็มีพัดลมดิ พัดลมเออพัดลมแล้วก็มีเครื่องปั่นไฟนะครับแล้วก็ไฟฉุกเฉินนี่ระหว่างนี้เนาะไฟฉุกเฉินอ่ะช่างก๊อฟดูหน่อยเวลาเราออกไป service อย่างเงี้ยอาจจะมีเหตุมีอะไรอย่างเงี้ยรถตามหลังมาเขาไม่รู้หรอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แต่ว่าผมติดตั้งไฟไซเรนเนี่ยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะใครที่มาข้างหลังเนี่ยนู่นจะได้มองเห็นแต่ไกลเลยนะเออเป็นไงเครื่องปั่นไฟเราโอ้โห สะดวกสบายบอกเลยว่าสองระบบนะอันนี้ก็สตาร์ทมือได้ด้วยนะสตาร์ทไฟฟ้าอันนี้ผมจะลองสาธิตอ่าสำหรับ สตาร์ท เครื่องปั่นไฟให้ดูนะเออโอเคทุกคนอันนี้ก็ต้องตัดระบบนิดนึงนะไฟเครื่องอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงดันไปก่อน นี่ เป็นไง อ่านิ่งเปิดพัดลมได้ด้วย เอ๊ะสว่างเลยไฟตรงนี้ก็มีเป็นไงอ่าตรงนี้อ่าสามารถปิดเปิดได้นะอ่าเป็นปลั๊กปิดเปิดอ่าเป็นไง อ่าโอ้โหร้อนๆใช่ไหม เย็นสบาย ประมาณนี้ทุกคนเป็นไงเออรถ mobile service ของเราปะยางนอกสถานที่นะบอกเลยว่า เขาเรียกไงอะ ครบจบที่เดียวอุปกรณ์แม่แรงนะทุกอย่างอยู่บนนี้หมดนะครับตากล้องมาดูใกล้ๆดิบาสุกงบาสุก้าอุปกรณ์นะครับจบที่คันนี้เลยครับพร้อมออกงานนะครับนะเออคันนี้รีวิวทำไมนะรีวิวทำไมอ่าทุกคนอาจจะสงสัยว่ารีวิวทำไมคันนี้บอกเลยทำขายนะฮะนี่ทำขายอันนี้คือรถต้นแบบรถต้นแบบของเรานะฮะทุกคนเห็นไหมเอ่ย เอออันนี้คือเขาเรียกว่าถ้าเป็นอันนี้ก็คือ รถโมเดลนะนี่ก้องล้อซิ่งชลบุรีนะฮะถ้าคันนี้มีแบบไหน คันนั้นก็มีเหมือนกันนะครับนี่โอ้โหแบบ เปิดสบายนะทุกคนเป็นไงนะเออ ประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย อ่า เป็นไงครับสองคันบอกเลยคันนี้ใช้งานอยู่ประจำครับถ้าเรื่องรถปะยางนอกสถานที่มาที่นี่ครบนะครับไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวสอนกันได้นะถ้าเกิดสนใจอยากจะได้รถ mobile service โทรติดต่อได้ครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ สาม แปดอ่ะเดี๋ยวผมพาชมอีกสักรอบนึงนะ อ่าคันนี้ไฟวิบวับวิบวับมีนะไฟไซเรนนะครับนี่ดูดิ แต่คันนี้เป็นรถใหม่มือหนึ่งครับอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดนะครับคันนี้เป็นรถมือสองอุปกรณ์ตู้มือสองเราทำการแปลงด้านข้างแล้วก็ทำสีใหม่แต่อุปกรณ์นะพวกปั๊มลม เครื่องถอด เครื่องมือพัดลมนะครับเครื่องปั่นไฟใหม่ทั้งหมดทั้งสองคันเลยนะอยากได้แบบไหนอยากได้มือหนึ่งจัดให้ได้อยากได้มือสองแบบนี้จัดให้ได้สำหรับรถนะ มือหนึ่งมือสองจัดให้ได้แต่อุปกรณ์เนี่ยใหม่หมดเลยงบ นะสี่แสนกว่าบาทนะครับฝากไว้ด้วยครับได้รถด้วยอุปกรณ์ด้วยได้ความรู้ด้วยได้ลูกค้าด้วยฝากไว้ให้คิดนะครับโอเคนะทุกคนนะฝากไว้ให้คิดรถโมบายเซอร์วิสปะยางนอกสถานที่ฝากไว้ด้วยครับก้องล้อซิ่งชลบุรีจัดให้ครับสี่แสนกว่าบาทโอเคทุกคนสวัสดีครับ